สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็จะพบกับ ศิษย์วัยเจ๋งนะครับกับครูวัยเก๋า กันอีกตอนนะครับตอนที่แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยตอนนี้ก็ มากันเป็นตอนที่2นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะพบกับ ศิษย์วัยเจ๋งของครูวัยเก๋านะครับ ก็จะมา อธิบายเกี่ยวเรื่องของการสร้างสื่อ วิดีโอเกี่ยวเรื่องของการประชาสัมพันธ์สินค้าซึ่งจะเป็นประโยชน์มากนะครับขอพบกับ ศิษย์วัยเจ๋งได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับศิษย์วัยเจ๋งของอาจารย์ศิวัตรอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วหนูสอนการสร้างโฆษณาจาก Canva ไปใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้หนูจะมาสอนสร้างสินค้าโฆษณาจาก AI หรือว่าแอป Bing ของเรานะคะ วันนี้หนูจะมาสอนนะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในแอป Bing นะคะ ตามชื่อนี้เลยนะ แล้วก็ทุกคนสามารถไป ล็อกอินแล้วก็เข้าใช้ฟรีได้เลยนะคะ จะมี point ฟรีให้ทุกคนใช้อยู่นะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องคิดก่อนเลยว่าเราจะสร้างสินค้าในรูปแบบไหนนะคะ อย่างหนูจะทำแบบว่า แหวนก็ได้แหวนแต่งงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ หนูสร้างโฆษณาสินค้าเกี่ยวกับแหวนแต่งงานเนาะ แล้วก็พิมพ์ไปตรงนี้เลยนะคะแอป Bing นะคะเราจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า AI จะเข้าใจภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยนะคะในแอป Bing เนาะ แล้วก็เข้าไปในแปลภาษาได้เลย แล้วก็อธิบายให้ AI เข้าใจนะคะ ว่าเราต้องการ รูปแบบสินค้าแบบไหนนะคะอย่างหนูเนี่ยอย่างเช่นหนูจะเอาแบบ แหวนแต่งงาน เพชรแท้ ภาพสมจริง หนูจะเอางี้นะ เสร็จแล้วก็เข้ามาในแอป Bing เลยค่ะ แล้วก็ไปวางตรงช่องตรงนี้ ทีนี้เราก็กดสร้าง ให้ทุกคนรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ AI ก็กำลังจะสร้าง สินค้าที่เรา คิดนะ นี่เห็นไหมคะ ในภาพ AI จะไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆเลยนะคะ เราสามารถเซฟไปใช้งาน หรือว่าสร้างสินค้าโฆษณาได้เลยนะ ที่หนูจะเอารูปนี้ เรากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะคะ หนูจะดาวน์โหลดทุกรูปเลยนะ เผื่อว่าเราจะต้องใช้นะ ทีนี้หนูขอตัวไป สร้างสินค้าอีกสัก 2-3 ชิ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เข้าขั้นตอนไปสร้างโฆษณาในแอป Canva กันเลยนะคะ ทีนี้หนูก็ไปหาสินค้าให้หนูให้ AI ออกแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบว่าไว้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวเนาะที่หนูจะเปิดร้านสินค้าเกี่ยวกับแหวนแต่งงานนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเข้าแอป Canva นะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์ใน Google ได้เลยนะคะว่า Canva เราสามารถไปใช้งานได้ฟรีไปล็อกอินได้เลยนะคะ แอปนี้ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าหนูก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็กดไปที่ วิดีโอนะคะ เพราะว่าโฆษณาของเราจะสร้างเป็นแบบวิดีโอเนาะ กดเข้าไป เสร็จแล้วก็จะได้หน้าเปล่าๆนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรากดไปที่ดีไซน์นะคะ แล้วก็ค้นหาว่า โฆษณา เอาลองโฆษณานี่เห็นไหม มันก็จะมีแบบว่าแม่แบบที่คนอื่นเขาทำไว้ให้แล้วนะคะ เราสามารถกดใช้ได้ทุกอันเลยนะคะ เพราะว่า งานใน Canva ตรงนี้นะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆนะคะ เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะ เช่นหนูจะเอาอันนี้ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะสร้างหน้าปกคลิปวิดีโอก่อนเลยนะคะ แล้วก็ขยับอะไรได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้โล่งๆแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปเอารูปมาใส่ตรงนี้นะคะ โดยที่คลิกไปที่องค์ประกอบนะ แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์ตรงนี้ว่ากรอบนะคะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาหลากหลายมากเลย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ กรอบคืออะไร สมมติถ้าเราเอานี้มาใส่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอารูปใส่ไปได้นะคะ โดยที่รูปของเรานี่ก็จะเป็นตามรูปทรงของกรอบนะ หนูขอเวลาไปเลือกกรอบก่อนนะคะ หนูเลือกกรอบเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอารูปที่เราอัปโหลดไฟล์เมื่อกี้นะคะ มาลากมาใส่นี่เลย นี่เป็นไง สวยมากเลิศมาก ข้อความตรงนี้ค่ะเราก็พิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชื่อร้านของเราก็ได้นะ หนูขอไปพิมพ์ใส่ก่อนนะคะ หนูก็ไปใส่ข้อความแล้วนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะหนูใส่คำว่า welcome นะคะ แล้วก็เป็นชื่อร้านของเราเนาะ เห็นไหมว่าตรงนี้มันจะโล่งๆใช่ไหมคะ มันดูแบบว่าไม่มีอะไรเท่าไหร่เราก็ไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ หนูก็จะค้นหาคำว่า เส้น นี่ไง นี่มันจะเข้ากับของเรามากๆเลยนะคะ กดดูทั้งหมดได้เลยนะคะ เห็นไหม มันจะมีแบบที่ตกแต่งสวยงามไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราจะเอาอันไหน สมมติหนูเอาอันนี้ สีจะดูแบบไม่เห็นใช่ไหม เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ กดตรงนี้เลย อันว่าสีเข้มกว่านี้นึง เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ในตัวอักษรเราได้นะคะ เรากดที่คลิกไปที่ตัวอักษรนะ แล้วก็จะมีคำว่า อย่างนี้เอฟเฟกต์ตรงนี้ใช่ไหม นี่จะมีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ ว่าเราจะให้แบบว่าตัวอักษรเรามาออกมาเป็นแบบไหนนะ หนูจะเอานี้ เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ได้แล้วรูปปกของร้านเราได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปสร้าง พื้นที่โฆษณาสินค้าของเรานะ เรากดเพิ่มหน้าเลยนะคะ บวกตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไปที่ดีไซน์เหมือนเดิม ทุกคนสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่สำหรับหนูก็จะไปหาแบบอื่นเนาะ สมมติหนูจะเอานี้ อันนี้ก็จะเป็นแม่แบบที่เขาทำมาให้แล้วนะคะ เราสามารถกดใช้ได้เลยนะ ก็จะลบอันนี้ แล้วก็จะไปเอารูปสินค้าเรามาใส่ตรงนี้นะ ไปที่อัปโหลดเหมือนเดิมเลย อัปโหลดไฟล์นะคะ แล้วก็จะเอาแหวนเรามา เลือกมาสักอันหนึ่งนะ สมมติหนูเอาอันนี้ รอสักครู่นะคะ พอเราได้รูปแล้วใช่ไหมคะ เราก็คลิกที่รูปนะคะ เห็นไหมคะว่ารูปเราเนี่ยจะมีพื้นหลังใช่ไหม มันดูแบบไม่สวยเท่าไหร่ พอมีพื้นหลังนี้มันไม่เข้ากับฉากหลังที่เราเลือกมานะคะ ใน Canva สามารถลบพื้นหลังได้นะคะ โดยที่กดไปที่การแก้ไขรูปภาพนะ โดยที่เราแบบไม่ต้องออกไป พิมพ์ใน Google หรือว่าแอปอื่นเลยที่แบบลบพื้นหลังนะคะ นี่เห็นไหมจะมีลบพื้นหลังให้เรากดไปคลิกไปเลยนะคะ ทาง Canva ก็จะแบบว่าลบพื้นหลังให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะ นี่เป็นไง สวยมาก แล้วก็จะวางนี้นะ ดอกไม้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ แบบดูติดแกรมหรูๆนิดนึง ทุกคนจะวางตรงไหนก็ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อร้านของเราก็ได้นะคะ หรือตรงนี้ก็เป็นแบบราคาหรือว่าคำอธิบายของสินค้าเรานะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปคิดคำตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ หนูก็ไปใส่คำหรือว่าชื่อร้านของเราราคาอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นคำที่หนูสมมติขึ้นมาเนาะ ทุกคนก็สามารถ เอาราคาหรือว่าสินค้าจริงของทุกคนไปใส่ได้เลยนะคะ อันนี้หนูก็จะใส่เอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวไปนะคะ ให้แบบวิดีโอของเราแบบว่าดูมีอะไรนิดนึงเนาะ แล้วก็อันนี้กดไปที่เคลื่อนไหว แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ เราจะให้แบบสินค้าของเราเลื่อนตามที่เราแบบว่าต้องการได้เลยนะ ที่หนูจะเอานี้ เราสามารถขยายเวลาได้เลยนะคะเอาสัก6 วิ ทีนี้หนูก็จะขอตัวไปสร้าง หน้าเพิ่มสักครู่นะคะ เราสามารถกดจุด3จุดตรงนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถ กดทำสำเนาได้เลยนะ เห็นไหม ทาง Canva ก็จะก๊อปหน้านี้มาไว้หน้านี้เหมือนกันนะ ก็เหมือนคัดลอกนะคะ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ เปลี่ยนสินค้าของเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนู้นขอตัวเวลาไปทำเพิ่มหน้าก่อนนะ โอเคค่ะ หนูก็ไปทำเพิ่มมาแล้วนะคะ เห็นไหม นี่เลยภาพรวม สวยมาก แบบมินิมอลมีใจสุด ต่อไปเราขาดอะไรไป ต่อไปเราก็จะสร้างช่องทางการติดต่อนะคะ หรือว่า ท้ายคลิป เราเอาแบบว่าไว้ท้ายคลิปเลยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ช่องทางการติดต่อไป เขาจะติดต่อทางไหนถูกไหมคะ แล้วก็ เช่นหนูจะเอาแบบคล้ายๆกับหน้านี้นะ ทำสำเนาเหมือนเดิม เราสามารถกดคลิกค้างนะคะ ก็ลากหน้านี้ไปไว้ท้ายได้เลยนะ แล้วก็จะเปลี่ยนรูปตรงนี้นะคะ กดลบได้เลยนะ แล้วก็จะไปอัปโหลดไฟล์นะคะ รูปที่เราแบบไปหามาในแอป Bing นะ เพื่อความสวยงามนะ จะได้แบบว่าคลิปของเราจะได้แบบว่าหลากหลายมากขึ้นนะ แล้วก็กดลากคลิกล่างมาได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนลากขึ้นไป แล้วก็จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้นะคะ เป็นช่องทางการสั่งซื้อนะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะคะนี้ หนูก็จะพิมพ์ไปว่าช่องทางการติดต่อหรือสั่งซื้อนะคะ อันนี้ไว้ข้างล่างก็ได้เอาชื่อร้านไว้ข้างบนดีกว่า มันจะโล่งๆใช่ไหมเราก็อยากแบบว่าเอาดอกไม้ใส่เข้าไปแล้วกดไปที่องค์ประกอบเลยนะคะ อู้นี่มีพอดีเลยนี่เข้ากันมากเลยค่ะแล้วก็คลิกมาใส่เลย เราจะไว้อย่างนี้ สีมันยังดูอ่อนไปนะสำหรับ แต่ก็เข้ากันได้อยู่นะคะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวจะไว้ตรง นี้ หนูจะเอาช่องทางแบบว่าIG ก็ได้เราคลิกที่องค์ประกอบเหมือนเดิมเลยพิมพ์คำว่า IG ได้เลยนะคะ IG หรือว่า Instagram ของเราเนาะ หนูก็จะเอาอันนี้ เห็นไหม Canva มีทุกอย่างจริงนะคะ เลือกใช้ได้ตามใจชอบนะคะมี Canva ทุกอย่างก็ง่ายขึ้นเลยเนาะ คัดลอก แล้วก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น เราก็สมมติชื่อร้านไปนะ ชื่อร้านใส่ลงไป Facebook อะไรอย่างนี้ Facebook ก็ไปหาอันที่แบบว่า อันนี้หนูสมมุติไปนะ ก็เป็นชื่อร้านแล้ว สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้เลยนะคะแล้วก็เลือกไปเลยหนูก็จะเอาอันนี้เหมือนเดิม เป็นไงล่ะ เลิศมาก ไอ้ตรงดอกไม้หนูจะไม่เอาเลยนะแล้วกดลบแอนิเมชันได้เลยนะคะเลื่อนมาข้างล่างสุดก็จะมีคำว่าลบแอนิเมชันเนาะ แล้วก็เพิ่มอันนี้หน่อย สัก7 วิก็ได้ หนูก็เสร็จแล้วนะคะคลิปวิดีโอโฆษณาของเราเนาะ เอ๊ะนี้ทุกคนสังเกตไหมว่าคลิปเราจะเงียบมากไม่มีเสียงอะไรเลย ใน Canva มีเสียงดนตรีนะคะเราสามารถแบบว่าไปหาเสียงเพลงเสียงดนตรีมาใส่ได้เนาะแล้วก็คลิกไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ หนูก็จะพิมพ์ว่าเสียงดนตรีสบายๆอะไรอย่างนี้ เห็นไหมก็จะมีเสียงขึ้นมาให้เราเลยโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปหาเสียงแบบทางแอปอื่นเลยนะ เสียงนี้แบบสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์เนาะใช้ได้หมดเลย คลิกไปที่เสียง มีดนตรีให้หลากหลายเลยแล้วก็ไปเลือกใช้ได้เลยนะคะ ให้เข้ากับโทนคลิปวิดีโอโฆษณาของเรานะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะเราก็จะมาดูภาพรวมกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง ทุกคนสังเกตไหมตรงนี้มันจะขัดขัดนิดนึงเราก็สามารถ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องว่างตรงนี้นะ เราจะคลิก ไปเพิ่มช่วงการเปลี่ยนภาพนะคะ มันก็ได้แบบ smooth ขึ้นนะ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยเห็นไหม แล้วก็เลือกสักอันหนึ่งนะคะ ให้เข้ากับโทนนะ หนูก็จะเลือกอันนี้ แล้วก็จะใส่ทุกช็อตเลยนะคะ หนูขอเวลาไปใส่ก่อนนะ หนูก็ไปใส่มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้หนูก็จะมาให้ดู จอเต็มๆแล้วว่าคลิปที่หนูทำสอนทุกคนไปเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าสวยหรือเปล่าถูกใจเราหรือเปล่าก็มาเช็คดูได้นะคะไปดูกัน นี่เป็นไง สวยมากเลยนะคะ แล้วก็จบแล้วนะคะกับการที่หนูสอนสร้าง ตัวสินค้าจาก AI แอปที่มีชื่อว่า Bing นะคะ แล้วก็มาสร้างโฆษณาใน Canva นะคะ หวังว่าสิ่งที่หนูสอนไปจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมวิดีโอตัวนี้ไปแล้ว นะสอนละเอียดมากและสอนช้าแล้วเข้าใจได้และภาพของเราก็ออกมาสวย นะเราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ นะใช้ในการเรียนสอนหรือทำงานส่วนตัว หรืองานธุรกิจของเราก็ได้นะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงนะเพราะเดี๋ยวกลัวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ก็เลยตัดเสียงออกไปเสียงเพลงนะครับก็ขอบคุณ นะศิษย์วัยเจ๋งด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ทั้งศิษย์วัยเจ๋งครูวัยเก๋า ทำได้ดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันต่อนะครับชมกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ